สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุฝูสุคนครับตอนนี้เฮา หัวแต่มาฮอดขอนแก่น ครับพี่น้องแล้วก็ มื้อว้ายคือสิจ้ามกะจ้ามว่าซื่อๆตกใจเบิดเว้ยเกือบเป็นข่อยลูกแลน
มาไปครับ
ฮอดขอนแก่นแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ เป็นการจัดห้องใหม่เนื่องจากว่าออฟฟิศเฮานี่ก็ ที่แรกก็ใหญ่อยู่ แต่ไปไปมาๆก็น้อยซับ ประชากรเพิ่มขึ้น ก็เลยได้จัดห้องใหม่นี่ครับท่านผอเจ้ากอนี่เพิ่นก็กำลัง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
จัดอยู่
ตาปือเบิด
ที่แรกกล้องว่าอยู่นอนอยู่ผู้เดียวก็เลยได้สมาชิกมาเพิ่มรูมเมท2คน เป็นมหาป้อนและท่านผอเจ้ากอ บัดดี้ในห้องอุ้ยถึงหัวบ่นอนมีหอยกระต่ายหน่อย นี่นะครับพี่น้อง กำลังจัดท่านผอเจ้ากอก็กวาดออก ของกระสิหลายเนี่ยจัดซอยกันพี่น้อง อัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งขอบ บุญขอบคุณ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาแอร์เป็นจากด้อมก้องวายุแม่นบ่
แม่นครับ
จากด้อมก้องวายุเพิ่นซื้อแอร์ติดไว้พอดีละมาหาป้อนกับพอเจ้าก็ได้เพิ่งพาบารมี
อาศัยบารมี
ได้นอนห้องแอร์นำกัน มาก็อยู่นำกันก็รักษาความสะอาดซอยกันเดี๋ยวบัดนี้
จริงครับ
แต่ว่าข่อยอยู่ข่อยก็อยู่ข่อยก็ อยู่จนว่าสิได้เป็นผัวแล้วเหรอล่ะครับก้องก็ได้ เมื่อนั้นข่อยก็ได้เอาผ้าไปซักให้
เมื่อเราติดธุระ
นี่โต๊ะเครื่องแป้งพี่น้อง อันใดซอยกันได้ก็ซอยกันไปไฟเฮาอยู่นำกัน
ทั้งห้อง
นี่ละพี่น้อง หัวแต่มาหอดกับอีกจังหน่อยก็สิซ้อมละคร ยังสูตรเก่าบ่คันได้อาบหอดน้ำ มาฝืนวังบ่าย4 โมง 5 โมงที่เขาพากันว่าผมซ้อมใต้ว่าซั่น
สองใต้
กำลังจัดระเบียบของต่างๆ พี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว EP 9เด้อครับตอนนี้กำลังซ้อมอย่างเข้มข้นเวลาซ้อมก็น้อยหน่อยแต่ว่ากสิเฮ็ดให้เต็มที่ที่สุด ครับพี่น้องไว้พอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาลงเพียงเท่านี้บ๊ายบายบ๊ายบายเท่ากล้องบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับพี่น้อง
บ๊ายบายครับพี่น้อง
พอเจ้าก็